ฮัลโหลครับทุกท่านนะผมผม MiRaCleLive นะผมวันนี้นะผมจะมาแต่งคีย์บอร์ดนะผมตามพี่เอ็กคอร์ดเลยนะผมคือเขาแต่งเป็นรูป mario นะแล้วก็คีย์บอร์ดเหมือนเหมือนผมด้วยแต่ไม่ใช่รุ่นเดียวกับผมนะคือผมรุ่นนี้กากกว่าเขามากๆเลยนะคือผมไม่อยากจะไปพ่นสีอะไรป่ะแล้วก็ไม่ได้อยากจะเอาปากกามาพงมา paint เพราะว่าผม paint ไม่ได้สวยงานศิลปะผมนี่ห่วยเลยติดลบเลยนะเอาสติกเกอร์มา bom น่าจะง่ายที่สุดผมคิดว่าน่าจะง่ายนะผมหวังว่ามันจะง่ายนะอุปกรณ์ผมมีแบบไม่เยอะเลยผมมีแค่แบบที่ทำความสะอาดปกติเลยผมมีใช้แปรงสีฟันเพราะว่าผมคิดว่าแปรงสีฟันเนี่ยมันสะอาดกว่าแปรงแบบนี้นะส่วนตัวผมนะเพราะว่าแปรงสีฟันที่ผมใช้มาตั้งแต่คีย์บอร์ดก่อนๆเลยนะผมทำความสะอาดเงี้ยมันมันสะอาดแล้วก็มีพวกไขควงรวมผมก็มีไม่กี่บาทเองนะอันนี้ห้าสิบกว่าบาทเองนะหมดนี่ห้าสิบกว่าบาทเองนะพวกเนี้ยก็ใช้แบบกันตายไปก่อนแล้วก็มีสติกเกอร์ที่เขามาส่งให้ผมนะครับอ่า Shopee นะอันนี้ผมส่งอันนี้ผมสั่งของต่างประเทศ สั่งตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมผมเพิ่งได้วันที่สิบสองมกราคมก็คิดได้ว่ามันนานแค่ไหนยี่สิบสี่ดิยี่สิบสี่มกราคม มันจะพอหรือเปล่าในคลิปพี่เอ็กซ์บอกว่าเจ็ดสิบแผ่นนะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ากี่แผ่นเหมือนกันก็ไม่รู้ว่าร้านเดียวกันกับพี่แกหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันจะพอหรือเปล่าถ้ามันไม่พอเนี่ย ถ้าสั่งใหม่นี้ก็ต้องรอนะอุ้ยเหี้ยผมว่ามันไม่พอแน่เลยว่ะ มันจะพอไหมทุกคนช่วยผมดูหน่อยไม่ผมรู้สึกว่ามันจะไม่พอปะ กลัวไม่พอปะถ้าไม่พอก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมจะไม่ได้ติดข้างล่างคีย์บอร์ดตัวนี้ไม่ได้ให้การเลือกสำรองผมมานะเดี๋ยวผมถอดปลั๊กออกไปก่อน เดี๋ยวผมถอดปลั๊กออกไปก่อนโอเคเดี๋ยวผมจะทำการแงะเจ้าตัว keycap ออกมาก่อนนะคีย์บอร์ดรุ่นนี้มันไม่ต้องไม่ต้องอ่าปัดคีย์เอาปุ่มอะไรออกนะครับมันแค่ดึง keycap ออกแล้วก็เปลี่ยนอะไรอย่างนี้ได้เลยนะโอเคผมจะทำการเปลี่ยนออกมาก่อนมันไม่มีที่แงะผมก็จะใช้วิธีแงะของผมเองนั่นแหละโอเค โอเคตอนนี้ผมได้ทำการแตะ keycap ออกไปแล้วแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่มีเจ้าตัวดึง keycap ออกใช่ไหมแต่ว่าเหมือนผมจะต้องดึงไอ้เจ้าตัวนี้ออกด้วยอันนี้น่าจะเรียก keycap นะผมรู้สึกว่าผมน่าจะเรียกผิดทั้งคลิปเลยหรือเปล่า ไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะเรียกว่าปุ่มหรือเปล่าผมไม่รู้นะผมไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับคีย์บอร์ดเลยนะผมใครที่ บอกว่าผมพูดผิดหรืออะไรก็เมนบอกผมได้นะผมน่าจะต้องแกะไอ้พวกนี้ออกเว้ยแต่ว่ามันจะแกะยังไงวะเพราะว่าผมทำไอ้เจ้าตัวดึง keycap หักไปนะครับอืมใช้ไม่เป็นดึงกับคีย์บอร์ดเก่าแล้วหักไปนะ ก็ต้องค่อยๆดึงผมคิดว่าต้องค่อยๆดึงอาจจะต้องใช้ไขควงแงะในการช่วย อาจจะต้องใช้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 ไขควงปากแบนหรือเปล่าในการแงะหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอลองดูหน่อยกลัวบอร์ดหักจังอือหือ วิกฤตว่ะเดี๋ยวผมจะขอไปลองเรื่อยๆหลายๆวิธีแล้วกันโอเค โอเคมาต่อจากเมื่อกี้ผมเกือบเสียค่าโง่เมื่อกี้ผมว่าผมจะแงะแล้วประเด็นคือผมแงะแล้วเว้ย แล้วแม่งบุบเห็นไหมเห็นในตัวนี้ไหม ตัวเนี้ยไอไอตัวเนี้ย บุบ บุบไปแล้วนะครับบุบไปแล้วมันซูมได้ไหม อันเนี้ยบุบไปแล้วเห็นไหมเนี่ยบุบลงไปนิดนึงก็เลยไอเชี่ย ไม่ไหววะพอก่อน ชิบหายละนี้ไม่ได้เลย ก็เลยทำการขันน็อตออกแล้วกลายเป็นว่าเอ้า มันยกข้างบอร์ดได้ นี่ไง ยกข้างบอร์ด เออ แล้วก็แปะไง กูจะแกะดิทำไม เกือบ ผมเกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบเสียค่าโง่แล้ว ไม่เป็นไรนะ อันนี้ก็คือเป็นวงจรมันใช่ไหม ผมไม่กล้าไปแตะ ผมกลัวมันจะพังนะครับ ก็เลยต้องเก็บเก็บเก็บอันนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวไปหาที่เก็บก่อน โอเค ผมจัดตำแหน่งแล้วนะ ผมจะเล่นคีย์บอร์ดประมาณนี้นะครับ ใช้เมาส์ โอเค ผมจะให้ตัวนี้เป็นอ่า เริ่มต้นของสติกเกอร์นะครับ จะแปะได้ตั้งแต่ทางนี้ไปถึงทางนู้นนะ ก็คือจะไล่ตั้งแต่มุมนี้นะครับ มุมนี้ ในคลิปพี่เอ็กคอร์เขาจะใช้กระดาษทรายในการ เอ่อ การขัดนะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่กล้าใช้จริงๆว่ะ แล้วก็ที่บ้านไม่มีนะครับ ผมก็เลยใช้เป็น เป็น ทิชชู่เปียก ครับ ก็อาจจะทำให้สะอาดขึ้นไง ผมเคยแบบเวลาติดผนังอะไรเงี้ย สติกเกอร์ติดผนังต้องใช้เช็ดเช็ดเผื่อมันติดง่ายขึ้นอย่างนี้หรือเปล่า อ่า ผมก็จะทำการใช้ทิชชู่เปียกในการทำความสะอาดก่อนนะ ไม่รู้ว่าสูตรไหนเหมือนกันนะ เออ ไม่รู้ว่าสูตรไหนเหมือนกัน ทำการทำความสะอาดไปก่อนนะครับ ทั้งอันเลย ทั้งบอร์ดเลยแล้วกัน อ่า ให้หมด ทำให้หมด เมื่อกี้กูบอกว่าด้านด้านนี้ด้านแรกใช่ไหม แล้วมันต้องติดด้านนี้ดิ เมื่อกี้เกือบละ ต้องติดมุมนี้ใช่ไหม คำว่า mario ปั๊บเข้าตรงนี้ แล้วมันต้องงอหรือต้องหักอะไรไหมหรือยังไง วิคีย์บอร์ดผมมันมีรอยเว้าตรงนี้ว่ะ มันจะเป็นยังไงวะ ทำการลอกสติกเกอร์เลย ลอกตั้งแต่เด็กจนโตแล้วเรื่องลอกแหละไม่ต้องกลัว เออ แล้วก็งอเข้าไป เออคำว่า mario กูไม่เหลือละ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มั้ง โอเค ส่วนอันนี้ผมต้องค่อยเก็บทีหลังวะ อ่า เราต้องค่อยๆเก็บทีหลังไป อันนี้ผมปล่อยให้มันมันเปิดเปิดอย่างนี้ก่อนกันนะ ให้มันเปิดเปิดไว้ก่อน ผมค่อยเก็บทีหลัง ผมไม่รู้ว่ามันต้องเก็บยังไง ซูเปอร์ mario อ่า เห็นเป็น mario อย่างเดียวแล้วตอนนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอแปะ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 ไปก่อนแล้วกันนะโอที่ไม่เหมือนใครนะครับ มาถึงสวยไม่เหมือนใคร ใช่หมายถึงสวยไม่เหมือนใครนะโหกระโปรงมึงนี่ยาวจริงๆนะ กระโปรงนี้มึงก็ยาวจริงๆนะ อันนี้ไว้ที่หลังแล้วกัน มันติดยากไป ผมจะเลือกที่มันแบบคล้ายๆกันแล้วกัน เอาไปก่อน แปะแปะไปก่อน เฮ้ย เฮ้ยยิบอายเออ โอเค ขอบข้างบนตอนนี้เป็นไงบ้าง สวยอยู่ทุกคน มันก็ได้อยู่ไหมเฮ้ย มันได้อยู่เว้ย มันไม่ได้ขี้เหร่นะสำหรับการติดสติกเกอร์ครั้งแรกของผมอะว่าว่าไปนี่ไอสติกเกอร์ของ mario นี่มันก็สวยเหมือนกันนะ ที่ผมไม่เลือกสติกเกอร์สีอื่นเพราะว่าผมแบบดูแค่ช่องเอคอร์สแล้วก็เลยไม่กล้าไปเลือกอันอื่นเข้าใจไหมเออ ก็เลยแบบอันนี้แหละ กลัวไปเลือกแบบพวกแบบสติกเกอร์ที่มันแบบสีสันน้อยๆมันจะไม่สวยไงเข้าใจไหมมันก็มีสติกเกอร์เยอะนะครับ แบบที่ใน Shopee มันมีให้เลือกก็มีเยอะนะ พวกแบบสนูปปี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเยอะนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่าสนูปปี้มันค่อนข้างที่จะเป็นขาวดำมากเกินไปนะ มันก็เลยจะไม่สวยส่วนตัวผมคิดว่านะ แล้วก็ keycap ในเจ้าตัวปุ่มใช่ไหมกูจะต้องเรียกว่า keycap ต้องเรียกปุ่มนะในบอกผมหน่อย มันค่อนข้างที่จะมีเลือกเยอะมากๆสำหรับเจ้าตัว mario ใน Shopee เนี่ยมันมีเยอะมากเลย โอเคได้มาด้านหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมขอต่ออีกทั้งหมดเลยแล้วกันนะเรามาอัปเดตกันสักนิดนึงนะครับตอนนี้ผมก็ทำการติดทั้งหมดสี่ด้านเรียบร้อยนะครับประมาณนี้เลยทุกด้านก็จะติดหมดแต่มันก็จะได้มีพยังพเยอหน่อยเพราะว่าสติกเกอร์มันเหมือนจะติดไม่ค่อยแน่นน่าจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ กระดาษทรายขัดก่อนนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะวางบอร์ดลงมันน่าจะช่วยการทับให้สติกเกอร์ผมเนี่ยมันน่าจะน่าจะแน่นขึ้นนะครับตอนนี้ผมก็ทำการแปะหมดนะทุกด้านเลยนะครับก็คือนี่ด้านนี้ อันนี้คือด้านข้างหน้านะครับอันนี้คือด้านข้างหน้านะครับก็จะวางประมาณนี้เห็นไหมสติกเกอร์จะมีรอยที่จะแบบต้องแก้ไขอยู่นะเนี่ยอย่างอันเนี้ย อย่างอันเนี้ยต้องตัดทิ้งผมคิดว่าน่าจะต้องตัดทิ้งนะครับแต่ต้องรอดูก่อนนะครับว่ามันจะแก้ยังไงได้มันค่อนข้างที่จะยากในใน งานขอบในหนึ่งงานขอบนี่น่าจะยากยากยากเลยนะครับแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยผมคิดว่าผมน่าจะต้องแปะอย่างนี้ไปเลยมัน ผมไม่ได้แกะอันนี้ออกตั้งแต่แรกนะครับไอ้ที่ปรับระดับเนี่ยที่ปรับระดับเนี่ยว่าจะแกะออกได้แต่ผมไม่ได้แกะออกตั้งแต่แรกนะครับก็เลยต้องปล่อยมันไว้อย่างนี้นะครับอืมเพราะว่าผมก็ไม่ได้ค่อยว่าเราวางคีย์บอร์ดไว้อย่างนี้ใช่ไหมล่ะมันก็ไม่น่าจะเห็นอยู่แล้วนะครับข้างล่างนี้ก็ไม่น่าจะเห็นอยู่แล้วแต่ว่านี่คือมันเสร็จแล้วนะครับแต่สติกเกอร์มันเหลือผมก็เลยจะแปะตรงนี้ด้วยและประเด็นคือเท่าที่ผมเข้าใจนะคือตอนนี้ผมกำลังแปะกลับด้านด้วยคือผมเอาเนี้ยไปตั้งต้นนะแต่ไอ้พวกเนี้ยข้างหลังเนี่ยกลับหัวหมดเลยสองสติกเกอร์เนี้ยผมว่าอะไรของกูวะเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มตรงนี้ใหม่โอเคผมเดี๋ยวตัดไปตอนที่มันเสร็จเลยแล้วกันโอเคตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผมโอ้โหแสบตามากเพราะว่าไฟตอนนี้มันคือจ่อตาผมนะผมผมไปให้ดูคร่าวๆนะผมด้านข้างก็จะประมาณนี้อันนี้คือข้างหน้านะผมจะมีรอยพลับตรงนี้นิดนึงก็ยังไม่ได้แก้เลยเดี๋ยวผมแก้เลยแล้วกันนะโอเคได้อยู่ให้มันมนๆไป มันก็ไม่น่าจะมีใครมาดูมันก็จะแบบเห็นไหมสติกเกอร์ก็จะเพเยอเพเยอหน่อยเพราะว่ามันก็ติดไม่ค่อยแน่นนะแต่ว่าถ้าใส่ปุ่มอะไรไปเนี่ยมันก็น่าจะช่วยให้มันกลดสติกเกอร์มันน่าจะแน่นใส่บงใส่บอร์ดใส่อะไรไปก็น่าจะแน่นแหละนะเดี๋ยวผมขอใส่บอร์ดอะไรทุกอย่างก่อนนะ นี่ไงพอใส่บอร์ดไปก็น่าจะพับกันอยู่นะใส่ปงใส่ปุ่มก็น่าจะตอนนี้โต๊ะคอมผมนี่รกจัดๆเลยนะ อ่ะผมประกอบบอร์ดเข้าเรียบร้อยแล้วประเด็นความโง่อันที่สองของกูเลยนะ อ่ะให้ให้ให้ผู้ชมทายว่ามันคืออะไรให้ทายมันคืออะไร เห็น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 นี่ไหมไทซีตัวนี้ไหม ใช่ รูเสียบไทซีอยู่ไหน โอ้ยรูเสียบไทซีอยู่นี่ นี่ไงเป็นเหลี่ยมๆตรงนี้ไง ชิบหายแล้วไงต้องทำยังไง น่าจะต้องตัดนะครับเพราะว่าผมไม่มีคัตเตอร์โอ้ย ต้องค่อยๆบรรจงแล้วทีนี้นะโอเคมันก็น่าจะ work อยู่นะผมคิดว่าเพราะว่า มันก็ไอ้ไทซีนี่ก็น่าจะปิดรอยแผลนี้ได้อยู่นะก็รวมๆก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่า มันจะสวยแค่ไหนนะครับอือหือก็ได้อยู่นะเว้ยมันก็สวยอยู่นะไม่ใช่ว่าแบบขี้เหร่อะไรนะมันก็ได้อยู่ มันก็สวยอยู่ ใช่ว่าไม่สวย ได้อยู่ได้อยู่ นะ เดี๋ยวพอมีคีย์คง keycap หน่อยก็ได้แล้วโอเคผมชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe มาจะเป็นเรื่องขอลาก่อนผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ